ชวบ วิ หืม หืม เฮ้ย มาจากไหน มาจากไหนเฮ้ย ท่านเห็น กำลังจะไปสุ่มตู้เองเลยเฮ้ย ปัดโห เอาจริงๆมันก็สุ่มได้อีกนะเนี่ยกำลังจะไปสุ่มเลยไอ้ห่าน ช่างมัน เฮ้ยธนู โอ้สรุปได้ธนูสินะ ไหนไหน สี่ดาว โอเค ได้ของอย่างเยอะเลยอาวุธเปลี่ยน ระดับ4ดาว ดูเหมือนว่าจะได้อันเดียว ที่เหลือเป็น3ดาว3ดาว3 3 3 3 3ซ้ำกันด้วย โอ้โห3ดาวซ้ำกันแบบเยอะมาก อันนี้น่าจะเท่ น่าจะใช้ได้อยู่ เออ ตัวละครหลักใช้นี่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ เออ อันนี้มัน3ดาวอยู่แล้ว มันก็เท่อยู่ อันนี้มัน <laughs> ดาบไมน์คราฟหรือเปล่าเนี่ย ตึงดึงตึงดึงตึง เติมพลังดิ ใช้ อันนี้แหละอันเดิมมาฮะ เสริมพลังไปเลย วิ่ง เลเวล15บวกกับอันนี้อันหนึ่งเต็มยัง ไม่เพิ่มเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยมาดู โอ้โห โอ้โห อย่างเยอะเลย เออว่ะ บวกกับไอ้นี้ นี่แน่ เย้เวล20ได้แล้ว ไป เอาธนูสี่ดาวไปใช้ซะ เสริมพลัง กับ เฮ้ย เออ ไม่ใช้อยู่แล้ว นี่แน่ เวล2เลือกมา ไม่มีเลย ยัดธนูลงไป อ้อ เออ ใส่ไปเลย นี่แน่ นี่แน่ เออ เปลี่ยนดิ เออนะ ไอตัวนี้ เปลี่ยนจากดาบนี้เป็นดาบนี้ เออ อย่างโก้เลย แล้วก็เอาดาบเกลือยัดลงไป ไหนดาบเกลือมั่ง วิ่ง จวี โอเค ดับไหมครับ <laughs> ทำไมมันดูอนาถจัง เปลี่ยน มีอะไรใช้ เอ้ย อันนี้เท่นะ เมื่อเก็บ อนุธาตุหนึ่ง ลูกแก้วอะฮะ เพิ่มพลังชีวิต ปฏิกิริยา การระเหยใช้ไฟฟ้าน้ำแข็ง นี่เหมือนกันเหมือนกัน อันนี้น่าจะดีกว่านะ เสริมพลัง เอาอันนี้ยัดเข้าไปในนั้นเนี่ย เออ ยัดเข้าไปเลยดูด ทำไมมันไม่เต็มวะ นี่แน่ โอเค เหลืออีกตัวหนึ่ง นี่ โอ้โห ดาบอย่างใหญ่เลย เปลี่ยนอันดิ เฮ้ย อันนี้มาเป็นกระบองเลยแต่เท่ หลังจากใช้ skill ธาตุนะฮะ สร้างความเสียหายเพิ่มอีก 60% นะ อันนี้แหละ เรียกอัตโนมัติ สามดาวอะ สามอ้อยสามดาวไม่มีหนึ่งดาวหนึ่งดาวมีไหม เหลืออะไรบ้าง เหลือแต่หนึ่งดาวหมดเลย ยัดเข้าไปเอา หนึ่งดาวอ๋อไม่ใช่สามดาว เรียกอัตโนมัติ มีแต่ธนู ใส่ ลืมกดซะได้ตอนแรก หอกเก็บไว้ดีไหมวะหอกเก็บไว้ก่อนหอกเก็บไว้ก่อน หอกเก็บไว้ก่อนเฮ้ย โอเค ดูเหมือนตอนนี้ก็ อาวุธก็ได้แล้ว อือฮึ artifact พลังป้องกัน มูลความเสียหาย น้ำแข็ง แล้วเราไม่ได้ใส่น้ำแข็งอะ ใส่โจมตี ใส่ของอย่างกากเลย พลังโจมตี อันไหนดี พลังชีวิต อันนี้อะไร ใส่หมวกเพิ่มพลังชีวิต โอเค artifact เสริมพลังดีไหม ยัง มาเสริมใส่ตัวนี้ดีกว่า artifact เสริมพลัง เรียกอัตโนมัติ ใช่ เลือกอัตโนมัติใช่ หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว ไม่เหลือเลย ได้เวลเท่าไหร่เองเนี่ย6เลยเหรอ ใช่เหรอ6เลยเกินแล้วเนี่ย เกินที่ต้องการ โอ้ได้ของยังเยอะเลยแต่ย่อยไปหมดแล้ว เรียกออกมาเรียกออกมาตั้งค่าทีม แล้วอันนี้คือ จัดทีมด่วน สมาชิก ตัวไหนไม่ค่อยได้ใช้อะ เอาจริงๆตัวธนูนี่ไม่ได้เล่นเลยแต่มันใช้ทำ quest เยอะเหมือนกันนะไอตัวน้ำแข็ง อัพไปตัวน้ำแข็งมาอย่างดีเลยไม่ได้ใช้บัตโท โอเคเอาเป็นอย่างนี้เลยนะ
I will protect you.
ลองใช้ดิมันชื่ออะไรนะทำไมอ่านเป็นนูดเดิลอะ ดาบใหญ่ มันไม่ใช่ดาบแล้วมันคือกระบอง
Steady as stone.
อันนี้คืออะไรใส่เกราะใส่โล่ ยา ยาเอ้ย